คดีพลิกแรง ชัยลำพูนยังไม่เสียชีวิต เตือนระวังมิจฉาชีพแอบอ้าง คดีพลิกแรง ชัยลำพูนยังไม่เสียชีวิต เตือนระวังมิจฉาชีพแอบอ้าง คดีพลิกแบบฝุ่นตลบ หลังที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าชัยลำพูน หรือนายศักดิ์ชัยซิมงาม ตำนานนักสนุกเกอร์ชื่อดัง อดีตแชมป์สนุกเกอร์สมัครเล่นโลก เสียชีวิตแล้วในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี ด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ และเนื้องอกในลำไส้ ล่าสุดนายสิทธิชัยซิมงาม ลูกชายชัยลำพูน ได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีข่าว ที่กำลังสะพัดอยู่ตอนนี้ว่า พ่อของตนเองเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน หกหก ที่ผ่านมา ซึ่งนั่นไม่เป็นความจริง ซึ่งตัวลูกชายชัยลำพูนกังวลว่าจากข่าวที่เกิดขึ้นกลัวว่าจะมีมิจฉาชีพหลอกลวงรับเงินบริจาค โดยนายสิทธิชัยเล่าว่าข่าวที่เกิดขึ้นว่าพ่อของตนเองเสียชีวิตไม่เป็นความจริง คุณพ่อยังใช้ชีวิตกับครอบครัวตามปกติ และรักษาอาการป่วยมะเร็งตามอาการ ซึ่งทางครอบครัวไม่รู้ว่าข่าวดังกล่าวเกิดขึ้นได้อย่างไร กับประเด็นที่มีการขอรับบริจาคนั้น ครอบครัวชัยลำพูนขอยืนยันว่าไม่มีการเปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่ครอบครัวกังวลในขณะนี้คือ กลัวว่าจะถูกมิจฉาชีพหลอกลวงให้โอนเงิน อย่างไรก็ตาม ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่รู้จักกับคุณพ่อที่แสดงความเป็นห่วงมาอย่างมาก แต่ขอยืนยันว่าพ่อผมยังมีชีวิตอยู่ ขอขอบคุณภาพและข้อมูลจาก One Man Show by Man Gosin และแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ